ความคิดเห็นชาวกัมพูชาพูดในมุมมองของการเข้าไปทำงานและก็ความน่าอยู่ของเมืองไทยและเวียดนามในมุมมองของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันจากทั้งสองฝั่งเลยมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็เป็นการพูดถึงการเข้าไปทำงานทั้งสองประเทศนะครับของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันโดยในความเห็นนะก็บอกถึงลักษณะความเป็นอยู่ที่มันแตกต่างกันของทั้งสองอยู่บ้างนะครับโดยประเด็นมันเริ่มมาจากคอมเมนต์ของคนนี้เลยเขาบอกว่าคือถ้าหากไม่พูดถึงเรื่องค่าแรงไม่เปรียบเทียบเรื่องค่าตอบแทนนะ แต่การอยู่อาศัยในไทยก็นับว่าดีกว่าเวียดนามอยู่ มันมีบางอย่างที่เวียดนามดีกว่าบ้างแต่สิ่งที่ทำให้ไทยดีกว่าไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนของประเทศคือมันเข้าถึงร้านสะดวกซื้อเข้าถึงความสะดวกที่มันเข้าถึงในชีวิตได้มากกว่า ผมเคยไปทำงานในโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปจากตัวเมืองและมันไกลออกไปจากตัวจังหวัดมากแต่ก็พบว่าความเป็นอยู่ของผู้คนแม้แต่ในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกลเพราะมีร้านสะดวกซื้อขยายออกไปมันสามารถหาสินค้าทุกอย่างได้แตกต่างจากเวียดนามนั่นเป็นสิ่งที่ส่งผลให้ไทยดูต่างเลย ขณะที่ชาวกัมพูชาคนถัดมาครับเขาบอกว่า ความแตกต่างที่ผมเห็นนั่นคือประเทศไทยดูเป็นประเทศที่สะอาดกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ผู้คนใส่ใจสิ่งแวดล้อมกว่าแค่ข้ามชายแดนไปทั้งสองฝั่งก็เห็นถึงความแตกต่างของทั้งสองแล้วเอาตัวอย่างชัดๆง่ายๆเลยเมื่อเราขับไปตามพื้นที่ชนบทหรือพื้นที่เมืองที่เป็นเมืองเล็กๆเมืองเล็กๆของเวียดนามนี่ยังเต็มไปด้วยผู้คนนะ แต่ความที่เต็มไปด้วยผู้คนมันส่งผลต่อขยะที่มีมากกว่า คุณสามารถมองไปที่ข้างทางหรือแม้แต่ตามขอบถนน มันจะพบเจอขยะที่วางอยู่เกลื่อนกลาดไม่ว่าจะเป็นทางเท้าหรือตามสถานที่ต่างๆถ้าเลือกได้เกี่ยวกับการไปทำงานผมคงจะเลือกไปที่สักเมืองเล็กๆของไทยประเทศไทยสะอาดกว่าจริงๆอย่างน้อยๆก็ไม่ได้มีขยะตามทางเดินเท้าแน่นอน ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าในเรื่องของความสะอาดของผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ตื่นเต้นมากนักแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นข้อดีของไทยแต่อย่างใด เพราะว่าเราอยู่ตามพื้นที่ต่างๆของกัมพูชาเราก็ค่อนข้างจะเคยชินอยู่แล้วในเรื่องของการจัดการขยะที่มันก็ไม่ได้แตกต่างจากเวียดนามผมคิดว่าเวียดนามแค่ประชากรเยอะกว่าพวกเขาก็เลยมีขยะเยอะกว่าก็เท่านั้นเลยนั่นคือเหตุผลแต่สำหรับเรื่องความสะอาดของประเทศไทยไม่ได้สร้างความเซอร์ไพรส์อะไรให้กับผมมากนะผมคิดว่านั่นก็เป็นในระดับปกติทั่วๆไปเพียงแค่พวกเขาไม่มีขยะเกลื่อนกลาดในหลายๆพื้นที่ก็แค่นั้นเอง ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่า คนไทยนะดูเป็นคนที่เปิดกว้างกับคนประเทศอื่นๆมากกว่า ต่อให้พูดถึงเรื่องนี้ในมุมของชาวกัมพูชาอย่างเราแต่อย่างไรก็ตามคนไทยน่ะเปิดกว้างให้ประเทศอื่นๆมากกว่า พวกเขาไม่ค่อยตัดสินจากภายนอกหรือมองว่าคุณเป็นคนที่อื่นแล้วจะได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีในชีวิตจริงผมได้รับการปฏิบัติที่ดีกับคนไทยทั้งนั้น แต่ถ้าว่าตอนที่ผมไปทำงานเวียดนามพวกเขาจะมีความช่วยเหลือกันเองมากกว่าหรือบางทีอาจจะไม่ช่วยเหลือกันด้วยซ้ำพวกเขารีบเร่งอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะไปที่ไหน แต่ขณะที่บางคนนะครับก็ให้ความเห็นว่า เวียดนามจะมีความเป็นเวียดนามมากกว่าเวียดนามจะมีความเป็นดั้งเดิมมีความเป็นอนุรักษ์นิยมไปที่เวียดนามยังไงก็รู้สึกว่าเหมือนไปทำงานที่เวียดนามนั่นคือความเวียดนามแท้ๆไม่ว่าจะเป็นความวุ่นวายความเป็นในแบบของเวียดนามก็ยังคงอยู่ แต่พอผมไปที่ประเทศไทยผมได้มีโอกาสไปทำงานที่พัทยาโอ้โหผมคิดว่านั่นมันไม่ใช่ประเทศไทยเลยนะ มันไม่ใช่ประเทศไทยแล้วผมคิดว่ามันสูญเสียความเป็นเอกลักษณ์ของไทยไปมันดูเป็นเมืองฝรั่งมากมันดูไม่ใช่เป็นเมืองของคนไทยเลย แต่ด้วยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับเขาก็บอกว่าแต่สิ่งที่คุณพูดมาน่ะไม่ได้พูดถึงความน่าอยู่หรือการไปทำงานอะไรแต่อย่างใดคุณจะหมายถึงว่าเมืองไทยไม่ได้มีความเป็นเอกลักษณ์อะไรอย่างนั้นเหรอ แต่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็บอกว่า สิ่งที่เขาหมายถึงนี้น่าจะหมายถึงว่าไปที่เมืองท่องเที่ยวของไทยมันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเมืองไทยเลยแต่พอข้ามชายแดนนี้ก็ยังรู้สึกคล้ายๆกับที่จะเป็นเมืองไทยอยู่นะครับก็คือเป็นสไตล์เมืองไทย แต่พอไปเมืองที่ฝรั่งเยอะๆนะครับก็อาจจะประเมินได้ว่ามันดูไม่คล้ายเมืองของคนไทยอะไรประมาณนั้นมันดูมีป้ายภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเรื่องนี้เองนะครับก็มีคนมาคอมเมนต์บอกด้วยนะว่า เมืองที่ฝรั่งเยอะๆในกัมพูชาเนี่ยก็เป็นแบบนั้นด้วยเช่นกันนะมันไม่ได้ต่างกันมันอยู่ที่ว่ากลุ่มเป้าหมายของผู้คนอยู่ที่นั่นนะเยอะแค่ไหนแน่นอนว่าเมืองที่เต็มไปด้วยชาวต่างชาติ ผู้คนที่อยู่ตรงนั้นก็เต็มไปด้วยต่างชาติอยู่แล้วพวกเขาต้องเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นต่างชาติจะให้เขียนภาษาท้องถิ่นหรือยังไง ในขณะที่ชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับก็พูดถึงในมุมมองของการทำงานกันบ้างเขาบอกว่าความน่าอยู่ของเมืองไทยมันต่างจากเวียดนามในเรื่องนี้ครับเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยมีน้ำใจต่อคนกัมพูชามากกว่าโอ้โห เรียกว่ามีน้ำใจนะครับ เขาบอกว่าเขาเคยไปทำงานที่เวียดนามนะเขารู้สึกว่าชาวเวียดนามเขาก็จะไม่ได้มีน้ำใจหรือว่ามีระบบระเบียบอะไรมากนักในเรื่องของการปฏิบัติตามระเบียบในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ เขาพบว่าในไทยเนี่ยผู้คนมีน้ำใจมากกว่าอันนี้ก็เป็นความคิดของเขานะครับเขาเลยบอกว่าเมืองไทยน่ะน่าอยู่กว่ามาก แต่ขณะที่บางคนนะครับเขาก็บอกว่าเขาไม่ตัดสินเลยว่าที่ไหนน่าอยู่กันแต่ถ้ากัมพูชาพัฒนามากขึ้นได้กัมพูชาก็จะน่าอยู่มากกว่าทุกๆประเทศเลยทีเดียวเพราะนี่เป็นประเทศของเราโอ้โห ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า ถ้าพูดถึงความน่าอยู่ยังไงก็ต้องเป็นไทยอยู่แล้วไม่ให้พูดถึงเรื่องค่าตอบแทนเลยใช่ไหมแต่ถ้าพูดถึงเรื่องค่าตอบแทนผมคิดว่าร้อยทั้งร้อยแทบจะเลือกเมืองไทยกันทั้งนั้น แต่อีกมุมหนึ่งที่ผมต้องเลือกเมืองไทยน่าอยู่กว่าเพราะว่าการรักษาพยาบาลที่นั่นสวัสดิการการรักษาในฐานะแรงงานก็ถือว่าดีด้วยเช่นกันมันดีกว่าในเวียดนาม ขณะที่ชาวกัมพูชาบางคนครับก็บอกว่า ถ้าผมมีเงินใช้ได้ไม่จำกัดนะผมจะเลือกเมืองไทยมากกว่าเวียดนามอยู่แล้ว เวียดนามไม่ได้มีอะไรให้ไปมากนักประชากรแทบจะเต็มประเทศอยู่แล้วแต่เมืองไทยนะมีพื้นที่มากพอคุณจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ผมได้ยินมาว่าถ้าไปทางภาคเหนือของไทยและถ้ามีเงินไม่จำกัดด้วยนะที่นั่นนานๆความหนาแน่นของประชากรมันน้อยแต่เวียดนามแทบจะไม่มีพื้นที่ที่เป็นแบบนั้นได้เลยทุกเมืองแทบจะเต็มไปด้วยผู้คนแต่ประเทศไทยยังมีเมืองอีกมากมายที่มีการพัฒนาที่ดีมีหลายเมืองที่พัฒนาได้ดีแบบพนมเปญเลยแต่ถ้าว่าความสงบในการใช้ชีวิตนั้นมีมากกว่าอย่างน้อยๆก็ไม่ต้องเจอเมืองในแบบที่เป็นแบบเวียดนามมันมีความแออัดและก็มีเสียงแตรและก็มีเสียงที่ดังอยู่ตลอดเวลาคุณคิดดูแล้วกันว่าชีวิตมันจะน่าอยู่ได้อย่างไร ชาวกัมพูชาคนถัดมาครับบอกว่าผมชอบประเทศไทยมากกว่าเวียดนามอยู่ดีเพราะว่าเครื่องดื่มที่เมืองไทยนั้นมันอร่อยกว่านี่น่าจะหมายถึงเครื่องดื่มมีฟองนะ ก็บอกว่าชอบที่เมืองไทยนะครับในยามค่ำคืนคนนี้นะก็พูดในมุมของการมาเที่ยวแล้วมั้งเขาบอกว่าในยามค่ำคืนน่ะเมืองไทยมีเมืองให้เลือกมากมายเลยที่จะไปที่ไหนก็ได้มันมีความสว่างไสวมีความไม่เคยหลับไหลเพราะฉะนั้นชีวิตในเมืองไทยน่าจะสนุกมากกว่า โดยอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าแต่ถ้าหากให้พูดถึงเรื่องของการมาทำงานเมืองไทยนี่แทบจะถูกเลือกอยู่แล้วมันไม่มีอะไรเหตุผลอะไรที่จะให้ไปที่เวียดนามเลยเพราะว่าค่าแรงในไทยก็สูงกว่าคนกัมพูชาไปทำงานที่ไทยบางคนนี่แทบจะได้เงินเยอะกว่าคนเวียดนามทำงานในประเทศเวียดนามซะอีกลองคิดดูแล้วกัน แต่ถ้าว่าทางฝั่งของคนที่ชอบเวียดนามนะครับก็มีอยู่บ้างเหมือนกันนะโดยคนนี้นะครับก็เอาเรื่องความถูกนะครับมาโต้แย้ง โอ้โหรู้สึกว่าคนที่พูดถึงข้อดีของเวียดนามจะไปที่เรื่องความถูกอย่างเดียวเลยนะ โดยคนนี้นะครับก็บอกว่าถ้ามีเงินจำนวนเท่าๆกันนั้น ผมคิดว่าผมหลงรักเวียดนามได้มากกว่าทั้งอาหารเครื่องดื่มโอ้โหมันถูกมากเลย แน่นอนว่าถ้าคุณเป็นชาวกัมพูชาคุณจะได้จ่ายในราคาที่ถูกไม่ต่างจากคนท้องถิ่นนั่นแหละสำหรับผมมันคือสวรรค์ และความแตกต่างที่สำคัญมากๆคือผมชอบเวียดนามเพราะว่า คนเวียดนามน่าจะคุ้นเคยกับคนกัมพูชามากกว่านะ ฮานอยเป็นเมืองที่น่าประทับใจผมเคยไปในฐานะนักท่องเที่ยวและผมชอบมาก แต่ถ้าว่าทางฝั่งของคนที่ชอบเมืองไทยนะครับก็บอกว่า โอ้โหจะไปทำไมนี่ฮานอย เมืองของเวียดนามไม่ว่าจะเมืองไหนในการจราจรติดขัดทั้งนั้นเลยหรือว่าเว้นแต่ว่าคุณจะคุ้นเคยหรือว่าคุณอยู่พนมเปญอยู่แล้วคุณอาจจะคุ้นเคยแต่ผมไม่ใช่คนพนมเปญนะเพราะฉะนั้นผมจะชอบเมืองไทยผมชอบข้ามฝั่งไปที่เมืองไทย เมืองไทยนะมีอะไรให้ทำมากมายถนนก็ดีกว่ามากๆด้วยแต่เวียดนามผมจำภาพติดตาได้เลยว่าการจราจรมันวุ่นวายติดขัดอยู่ตลอดเวลามากๆสำหรับผมไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีและถ้าผมไม่ได้เลือกที่เมืองไทยได้นะผมขอกลับไปอยู่ที่กัมพูชาดีกว่าผมไม่เลือกเวียดนามแน่ๆขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาตอบกลับว่า มันน่าเสียดายนะถ้าเวียดนามไม่ได้มีประชากรเยอะ พวกเขาก็อาจจะน่าอยู่แบบไทยก็เป็นได้ แต่มันน่าเสียดายนะสิเพราะว่าเวียดนามน่ะหนาแน่นมากๆ ผมคงไม่ไปอยู่แน่ๆด้วยเหตุผลดังกล่าว ผมขอเลือกที่อยู่กัมพูชามากกว่า ผมสามารถไปที่ไหนก็ได้ตามต้องการในประเทศ และมันมีความเงียบสงบต่อชีวิตมากกว่า แต่ที่เวียดนามนะโอ้โห มันแทบจะแออัดหนาแน่นใครจะไปกันเล่า แถมพอมีโอกาสได้ทำงานที่นั่น ค่าแรงก็จะน้อยกว่าไทยอีก ไปที่เมืองไทยก็จบมากกว่า ความเห็นถัดมาก็บอกว่า ผมจะไปเวียดนามก็ต่อเมื่อเวียดนามพัฒนากว่าไทยได้ นั่นถึงจะเอากลับมาพิจารณา แต่สำหรับตอนนี้ผมคงเลือกที่ประเทศที่พัฒนามากกว่าอย่างไทย มันไม่ใช่แค่ค่าตอบแทนที่สูงกว่า แต่มันหมายถึงมาตรฐานชีวิตความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตที่ดีกว่า คุณลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าคุณสามารถขึ้นรถไฟฟ้าเดินทางในกรุงเทพได้ทุกวัน โอ้โห ผมคงจะนั่งอยู่งั้นทั้งวันแล้วก็เดินทางไปทั่วเมืองได้อย่างสะดวกมากๆ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะบอกได้ว่ามาตรฐานชีวิตมันดีกว่าในเวียดนามมากๆแล้ว แม้ว่าผมจะไม่ได้ประทับใจไทยอะไรมากมายนะ แต่ผมต้องบอกว่าความน่าอยู่นะมันก็มีมากกว่าจริงๆ เพราะเป็นประเทศที่พัฒนากว่านั่นเอง สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ